เอาละครับ สวัสดีครับ กลับพบกันแล้วนะครับกับไซตัส ก็ เดี๋ยววันนี้พี่วุฒิจะพาทุกคนมาทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะทุกคนนะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย นี่นายเอาตัวอะไรวะเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย เอา มันวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย มันหายตัวไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวปล่อยนี่ดีกว่าเราสูตรเราจะมีอันนี้นะ ไม่ทัน ยุ่งละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ไป สู้ อยู่แล้ว ก็ห่างหายกันไป เกือบ10ครึ่งเดือนบ้างทุกคน มัน อาจจะหมด passion นิดนึงนะช่วงนี้นะ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวยังไง วันนี้จะเล่นให้สุดกำลังเลยนะครับ วันนี้นะ ก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับ ที่ห่างหายไกลไปกันเป็นนานซะเหลือเกิน วันนี้ก็กลับมานะครับ ดู มังกรบาร์บีคอนเราดิ ตัวสีแดง สายหางดุกดิก ไหนดีไหนดี ลงไหนดี ตรงนี้ไหม ลงตรงกลางดีกว่านะ มีใครลงกับเราบ้างเนี่ย จะได้รู้ แวดวงบันเทิง เดี๋ยวขอเก็บของก่อนเก็บของก่อน อย่างแรกก็วิ่งเอาปืนก่อน ไม่ได้เลยขอได้ปืนก่อนอย่างแรกอะ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตาย ไม่มีอูซี่ด้วย เอาเก็บให้หมดเก็บให้หมด มีอะไรเก็บให้หมด เก็บ อย่าเก็บถังนั้นก็พอถังระเบิด <laughs> อย่าอย่างเดียวอย่าเก็บถังระเบิดก็พอ เอ้ยหมวก3ซะด้วย แล้ว หมดยังหมดยัง หมวก3ก็ต้องเพิ่มเป็น4มันมีอันนี้อยู่ตรงนี้เก็บดีก่อนดีกว่านะ มีคนมามีคนมา มันตัวอะไรวะเนี่ย แล้วเราก็ยิงเล่นๆก่อนนะเรียบร้อยเต็มหัวมันไม่มีอะไรเลยเหรอ โหจะวิ่งมาเอาปืนซะเลยนะ ใจกล้ามาก พี่ไม่ปล่อยให้เอาปืนได้หรอก โหไม่มีอะไรทักอย่างจริงด้วยว่ะ โหโคตรสงสารเลย เราใจร้ายซะเหลือเกิน ไม่ได้เรามัวแต่ใจดีก็เดี๋ยวมันก็ฆ่าเรา39คน ฮาได้หมวก4ยอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลย มีอะไรบ้างเนี่ย เป็นรถคันนี้ยังไม่ออกไปอีกแต่เก่ามากเลยนะเทศบาลได้ยกไปทิ้งบ้างนะ ได้แล้ว <laughs> นี่มั่งดีได้แล้วนะ นี่กล่องอะไรวะเนี่ยนี่กล่องอะไรอ่ะ เอาไปทำอะไรอ่ะ ปืนอะไรเนี่ยนี่ปืนอะไรเนี่ย ไม่มั่นใจอ่ะ เอาปืนนี้ดีกว่า ปกติเราจะมีตรงนี้อีกอันหนึ่งไอ้ที่เสริมเกาะ อัพเกาะไม่เสริมเกาะเดี๋ยวอัพเกาะ มีทอมสัน มันไม่ค่อยได้มาเล่นเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้มาเล่นหรอกทุกคนก็คือก็เล่นแหละ เพียงแต่ว่าบางทีมัน ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรให้ทุกคนลงไปก็ไม่ค่อยมีคนจะอยากดูเราเท่าไหร่ก็เลย นั่นคนนี่หว่าไม่ใช่บอทนี่หว่า มันต้องขึ้นไปข้างบนแน่เลย ขึ้นไปปะ ไม่ขึ้นอีก มันต้องมาหลอยเราอะตัวทรงแล้วอะ ใช่คนเหรอวะเนี่ย ไม่ถือปืนพี่ไก่ๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่บอทแน่นะ หูยของดีซะด้วยมีของดีซะด้วย หูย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  หูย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  แน่ใจนะไม่ใช่คนอะ มันถือปืนวิ่งไกลๆออกมาไงปกติแล้วมันจะยิงเราแล้วไง มันแปลก ทางไหนทางไหนทางนี้เปล่า กระเป๋าสองอ่ะ กระเป๋าสองก็เหมือนอันเดิมที่ฝาก อุ้ยมีเหรียญ2อันด้วย มีสโคปด้วย เครื่องบินเล็กกำลังมา ไม่มีคนเปิดอันนี้แล้วว่ะ ใครเปิดวะน่ะ ไม่มีคนเปิดแล้วว่ะ ปิดให้ด้วยนะเปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวมากลับมาเอา เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ อุ้ยเจอทอง <laughs> ขุมทอง เอ้ยปืนผิดปืนผิด ไม่เจอขุมทองด้วยว่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย โห เฮ้ยเจอขุมทรัพย์ นั่นมันอะไรเนี่ยอะไรนักหนาเนี่ยดูดิ อ๋อเจอขุมทรัพย์ใน Freefire เป็นอย่างนี้นี่เอง แจ๋วนะ ตังเอาได้ไหมเนี่ย อะไรวะมีตังมี อันนี้มาให้แล้วไม่มีตังจริงโอ้หลอกกันนี่หว่า เจอขุมทรัพย์ใน Freefire เดี๋ยวขอนิดนึง ไปวงมาวงมา แจ๋ว ไป ไม่เอาก็ได้วะ ไปดีกว่า MP5 MP5 ก็ไม่ work หรอก เอาปืนนี่แหละแรงดี แรงดีสีไม่ตก คน28คน ไม่รู้อยู่ตรงไหนกันนะ ขึ้นตรงนี้ได้เลยไหมน่ะ ขอขึ้นตรงนี้แล้วกันนะ เป็นกบ ขอเป็นกบนิดนึง วิชานินจาไต่หน้าผา เอาไป โอ้ยผิดทางผิดทาง เงียบเงียบนะ เงียบไปนะตอนนี้ เงียบเกินไปนะ ขอเสียงนิดนึงสิ ให้รู้หน่อยว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างเนี่ย ใจคอไม่ดี ถ้าแอบคลิปมันก็จะไม่สนุกทุกคน คลิปมันจะยาวเกินไปนะ เราต้องวิ่งใส่อะตายเป็นตายวะ มา โหมันยิงหัววะ เนี่ยมันโหดวะ อยู่ไหนกันน่ะ โอ้ยอุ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 ้ยคนเรายิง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  เอาปืนอะไรยิงวะเนี่ย แล้วยิงมาจากตรงไหนอีก ตาม อย่างนี้ต้องตาม เรียบร้อย ต้องให้ได้ซูมนะ เดี๋ยวนี้ต้องให้ได้ซูมนะ ไปดีกว่า ไปดูดีกว่ามันมีอะไรให้กินบ้าง ต้องเลี้ยงมันไว้นิดนึงนะ แล้วก็ยิงระยะไกล มันจะได้มัน <laughs> มันเอายิงเลยอูซี่อ่ะเมื่อกี้ยิงอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเอาสมุไรดีกว่า วิ่งได้เร็วกว่า อ๋อเป็นปืนใหม่ว่ะ ปืนอะไรไม่รู้ว่ะ เก็บเสียงได้ด้วย เฮ้ย มันมีคนมา แอบแอบแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน วงมันบีบไปทางนี้นั่นน่ะ19คน โอ้ย มีคนมา มีคนมา มีคนมาทุกคน แอบแอบ เฮ้ย ตกใจหมดเลย มันจะไม่ตอบโต้อีกแล้วเนี่ย ตายคาที่ไป แถมอีกนัดหนึ่ง น่าจะบอทนะ <laughs> เก่งจริงๆยิงบอทอ่ะ เฮ้ยมีเกาะ3ด้วย เฮ้ยบอทตัวนี้เก่งเว้ยไม่ใช่ย่อยนะเว้ยยิงคนตายแล้วด้วยเดี๋ยวนี้ อย่าประมาทบอทนะ ยิงคนตายก็มีแล้วนะบอทอ่ะ มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยสโคปแจ๋ว เฮ้ยคน นี่ก็บอทอีกแล้วมั้งน่ะ ดูทรงแล้วอ่ะ บอทแน่ๆไม่น่าจะใช่คนนะ คนไม่เดินทะเลทะล่าอย่างนี้หรอก15 คน ถ้าเป็นคนป่านนี้มีคนตายไปแล้วล่ะ อ๋อมีตัว เรียบร้อย มันจะมีแวบๆอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คน ตกใจวะ เหลือ12อ่ะ วัดดวง จัดไป6ไม่ค่อยมีคนเล่นกับเรานะมีแต่บอทเล่นนะอะไรวะเนี่ย จะประมาทฝีมือเราเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวเอากอซ่าได้ป่ะ กอซ่าไป114เหรอ เออก็ดี ก็ดีนะ โอ้ยอะไรร่วงตรงนั้นน่ะไปดูดีกว่า ลำแสงสีม่วง แล้วคนว่าไหนหมด12 คนเนี่ย ไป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  อย่ารอช้า อ๋อไอ้ตู้บริจาค ร่วงมาจากฟ้า พวกเรานึกว่าอะไร นี่ไงตู้บริจาคนี่เอง เป่า3ได้ไหม มีอะไรอีกอะ อันนี้อะไรอะ MC ชิป ถือได้ด้วยเหรอ เฮ้ย มันมาใหม่ทุกคนว่ะ ไม่ค่อยจะรู้จักว่าอะไรมั่งก็ไม่รู้โอ้ยดูดูดู มันยิงกันนี่หว่าเอา ยิงกันตรงไหนวะน่ะ มันยิงตรงไหนวะน่ะมันยิงตรงไหนวะน่ะ แอบนี่ก่อนแอบนี่ก่อน เฮ้ยอยู่ไหนวะ เอามันเงียบไปแล้วว่ะ อุ้ยอยู่ตรงนั้นอุ้ยอุ้ยอยู่ตรงนั้นขอแอบนิด แล้วมันไปแล้วว่ะวิ่งตาม วิ่งตามครับ วิ่งตามครับจอร์ด เฮียกูเปิดวากันด้าไม่ทัน อันนี้คนอันนี้คน อันนี้คนทุกคนมันเป็นคน มันคือคนทุกคน โอ้ตายบอกแล้วมันเป็นคนโอเคทุกคน <sighs> เรียบร้อย อ๋อศึกสองด้านนี่หว่าตรงนี้ปล่อยมันยิงกันตายก่อนแล้วเราเข้าไปยิงมันก็ดีอ่ะ โอเค หอมปากหอมคอให้นี้ก่อนนะครับทุกคนวันนี้นะก็ยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับที่มาช้าไปนิดนึงนะครับแต่ก็มานะแต่นี้ไปก็น่าจะทำคลิปให้เยอะกว่าเดิมนะครับโอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ